ไม่ต้องตกใจไปนะคะ มาถูกช่องแล้วเนาะห้ารูปแบบทำคอนเทนต์สินค้าแบรนด์ หนึ่ง ดึงจุดเด่นของสินค้ามาบอกในวิดีโอของเรา สอง เป็นคลิปวิดีโอที่อธิบายการใช้งาน สาม เป็นคลิปวิดีโอที่โชว์เบื้องหลัง อาจจะเป็นเบื้องหลังการผลิต หรือว่าเบื้องหลังหลังบ้านของเราก็พาไปดูหลังบ้านเลย คือเบื้องหลังอะไรก็ได้นะคะ สี่ ก็คือเล่นปมปัญหา เน้นไปที่ before เน้นปมปัญหาปัญหาผิวดำผิวด่างผิวเป็นสิวอ้วนปัญหาทุกอย่างเล่นไปที่ปัญหานะคะ ข้อที่ห้าคือเล่นกับความอยากความต้องการก็คือเน้นหนักไปที่ภาพที่เขาอยากเป็น ก็คือภาพ after ข้อสี่กับข้อห้าต่างกันตรงที่ข้อสี่เนี่ยจะจี้ไปที่โอ้โหผิวดำผิวดำจี้ไปที่หน้าสิวหน้าสิวหน้าสิวเยอะ สมมติคลิปวิดีโอมีหนึ่งนาทีเกินสี่สิบวินี่คือแบบว่าหน้าดำหน้าด่างคือโชว์ให้เห็นนะคะ ถ้าข้อห้าเนี่ยเล่นกับความอยากความต้องการก็คือมากกว่าครึ่งของวิดีโอก็คือเป็นภาพที่เขาอยากเป็นให้เขาเห็นเยอะๆ แยกให้ดูนะคะ จากการที่ไปดูมาว่าคลิปของ TikTok บวกกับที่ไปเรียนการทำวิดีโอมาเนาะก็นำมาใช้นะคะ เดี๋ยวเราจะได้มาดูนะว่าตัวอย่างต่อไปนี้ที่โค้ชอยากจะให้ดูเนี่ยเขาใช้ข้อไหนกันบ้าง คลิปที่หนึ่งนะคะ สี่จุดเจ็ด ล้านวิวนะ กวนส่วนผสมตำอะไรผสมน้ำมาอย่างดีแล้วก็เอามาทาปรากฏว่าสีไม่ออกทำวิดีโอนะคะ ถ้าทำแบบว่ามีอะไรพีคๆที่มันแบบแปลกๆ เล่นกับความแบบว่าผิดหวังว่าจะได้เห็นอะไร แบบนี้อันนี้ก็เป็นเทคนิคในคลิปนี้นะ ตั้งสี่ล้านวิวนะคะ คลิปนี้คำตอบคือแทมแทมแทม สามค่ะข้อต่อไปนะ
วันนี้มาแนะนำลิปติดทนสำหรับน้องๆนักเรียนที่สามารถทาไปเรียนได้ ตัวนี้เป็นเจล tint ของเคที่เรานะคะ แพรซื้อมาเป็นเบอร์ศูนย์หก เนื้อลิปเขาก็จะมีความแบบติดทนมาก เป็นแบบเจลๆนะทาแล้วแบบสบายปาก แล้วก็กลิ่นหอมน่ารักมาก พอ blend แล้วเขาก็จะให้ความละเลื่อละเลื่อน่ารัก คือแบบสีน่ารักมากทาได้ทั้งแก้มทั้งปากเลยนะสีนี้ ทาเบาๆอ่อนๆไปเรียนอย่างเงี้ยคือแบบสีสวยมาก เป็นคนดูสุขภาพดีขึ้นมาทันที
คลิปที่สองคลิปนี้เป็นข้อไหนคะ ข้อนี้นะหนึ่งกับสองนะคะ ก็คืออธิบายจุดเด่นไปด้วย ปากก็พูดไปลิปนี้เป็นอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้น แล้วก็รีวิวไปด้วยทามือนี่แหละค่ะ ไม่ต้องทาปากก็ได้ เห็นไหม คนก็อินนะ นี้นะเป็นทั้งสองข้อเลยนะคะ ต่อไปไปดูคลิปที่สามนะคะ
เธอช่างสวยบาดตาใครผ่านมาแล้วก็คงต้องจ้องมองโอ้โหอมวยอย่าช้ารีบเข้ามาอย่างเธอน่ะต้องลองสวัสดีครับคุณผู้หญิงคุณชื่ออะไรแล้วคืนนี้คุณว่างไปเที่ยวกับผมใช่ไหม เอาฟังนะ
เขาบอกว่ารักแร้ขาวเนียนมากมึงแก้ปัญหาพวกหนังไก่เต่าไม่เหม็นด้วยซื้อซ้ำรอบสามแล้วดีมากๆของดีบอกต่อรักแร้ขาวนะคะรักแร้ขาวเนียนมากมึงเป็นภาษาที่เพื่อนกับเพื่อนคุยกัน <laughs> เป็นการเขียนแคปชั่นแบบเพื่อนกับเพื่อนคุยกันอันนี้นะคะตรงกับข้อสี่บวกกับห้าเล่นกับปมปัญหาเลยแก้ปัญหาหนังไก่นะคะความต้องการก็คือรักแร้ขาวเนียนอันนี้เกี่ยวกับปากสี่แสนเนาะ
เป็นผู้ชายทรงโจรแต่อ้ายมาปล้นจริงจังบ่ได้ปล้นตังอ้ายมาปล้นใจส่งมาให้เบิดมีอยู่พอได้หัวใจ
สั้นๆง่ายๆแค่นี้เองมาครึ่งหน้าทั้งหน้ายังไม่พร้อมแต่ว่าต้องลงคลิปละ <laughs> ก็แค่นี้ก็ถ่ายแค่นี้ก็ได้คนก็กดหัวใจให้ หมื่นเจ็ดพัน นะคะอันนี้เป็นมีจุดเด่นด้วยก็คือมีฟันค่อยๆขาวกลิ่นปากหายแล้วก็มีการทำให้ดูด้วยก็คืออธิบายการใช้งานด้วยปมปัญหาด้วยมีเขียนปัญหาด้วยเห็นไหมใครมีปัญหาอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นความอยากความต้องการด้วยกลิ่นปากหายฟันค่อยๆขาวมีอย่างละนิดอย่างละหน่อยมาประกอบกันเนาะ
ให้คนบ่ฮัก ให้เขาเบิดฮักแล้วบ่หัวใจ เจ้าจังมานั่งห้องไห้
ที่เขาคืนให้
สิเป็นสิตายปานนี้บ่เป็นตาสวงบ่เป็นตาเซินจักน้อยแน่ตี มันซอยได้อยู่บ่ ใจเจ้ามือนี้ ยังหักไผอีกได้ บ่
เพลงฮิตก็มีส่วนนะคะเพลงฮิตก็มีส่วนเนาะในการทำคอนเทนต์นะคะอ่าวิดีโอตัวนี้ครีมขาวมีอะไรบ้างคะปมปัญหานะคะ แล้วก็มีความอยากต้องการอีก
สิเป็นสิตายปานนี้
ปมปัญหาอีก ปากขาวอีก
บ่เป็นตา บ่เป็นตา
ปมปัญหามาอีก
จักน้อยแน่ตี
อ่าขาวอีกขาวขึ้นแล้วก็เป็นปมปัญหาเนาะอันนี้สี่กับห้าเด่นมากๆนะคะตัวต่อไปอันนี้
วันนี้นะคะเราจะมาแจกสูตรแก้หัวเข่าดำด้านกันจ้า
สำหรับน้องที่ ดี เอ็ม มานะคะว่าพี่คะหัวเข่าหนูมันดำปิดดำปีมากๆเลยค่ะดำเหมือนแบบคุกเข่ามาสามล้านปีทำยังไงดีคะ
เตรียม save เลยจ้า อย่างแรกนะคะเราจะใส่เบกกิ้งโซดาลงไปเลยค่ะ อุ้ยจะหมดแล้วอะอย่างที่สองคือผงแป้งธนาคารนะคะ บอกเลยว่าใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วปะ บีบมะนาวใส่พริกหน่อยอร่อยเหาะกินไม่ได้นะคะ
อย่างที่เห็นนะคะเขาจะทำปฏิกิริยาฟู่ฟ้าฟู่ฟ้ากันนะคะ ปล่อยเขาไปค่ะไม่ต้องไปยุ่งเรื่องของเขาใส่น้ำเปล่านิดนึงนะคะ โอเค
คนให้ส่วนผสมเข้ากันจ้า
คนแบบคนแพงๆอะนะใช้นิ้ว จิ้มค่ะย้ำอีกครั้งนะคะ ไม่เอาไปกินนะคะ เอาไปขัดหัวเข่าค่ะ ทิ้งไว้สิบนาทีแล้วไปล้างออกนะคะ
อยากสวยต้องมีวินัยอย่าลืมทำเป็นประจำนะคะ
แจกสูตรแก้เข่าดำด้านนะคะข้อไหนคะคลิปนี้อธิบายการใช้งานและบอกตลอดว่าอย่ากินนะคะอย่ากินนะคะโชว์เบื้องหลังการผลิตโอ้โหผสมนู่นผสมนี่ผงฟูขึ้นมามีโชว์เบื้องหลังการผลิตด้วย เห็นชัดมาก สี่กับห้านะ ไปตัวต่อไปเลยนะ
เปรียบเธอเป็นผีตายโหงฉันก็เป็นดังโรงไม้ยางโชคชะตานำพาเข้าข้าง ให้โรงยางพบกับพี่นาวพี่นาวมันคราวลงหูนุ่มจอหูคู่กับพี่เปรตไม่ใช่ยายานาเดชเธอก็เปรตฉันก็เล
อันนี้เล่นกับความอยากเนาะ อยากต้องการนะ ผอม เขาอยากผอมทันวันแต่งงาน อธิบายการใช้งานเนาะ เอาน้ำร้อนใส่แก้ว เหยาะเหยาะใส่น้ำแข็ง แต่เขาเล่นกับความต้องการของคนที่กำลังจะแต่งงาน เจาะยูนิคเข้าไปอีกนะคะ ก็คือ
เกิดมาเป็นคนผู้ให้บ่มีไผมาสนใจ ตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่บ่มีผู้ใดมาจีบเลย เป็นคนธรรมดาพ่อแม่เฮ็ดนาเด้ออายเอ้ยสิมีสิทธิ์แน่บ่นอที่พาอายนั้นไปไว้พอ
อ่า อันนี้นะคะ ชัดเจนมากก็คือโชว์เบื้องหลังนะคะ
I wear my heart on my sleeve. You do the same for me when autumn comes around. So when the walls are caving and the world keeps turning, we got the love, we got to love. No, I will never let you go. All the world won't make me fall. It is never easy. I'll follow you, I'll follow. No, I will never let you go. Give it to me, we will grow.
อ่า อันนี้นะคะ มีแวบๆบอกได้สูตรมาจาก YouTube ด้วยนะ มีได้สูตรมาจาก YouTube ด้วย มีบอกบอกจุดเด่นมาด้วยนะ
ผีสางตนไหนมันดลบันดาลให้เธอจำแรงลงมา ทันใดที่เจอใจฉันมันเบอร์มันโดนสะกดมนตา เธอเป็นนางฟ้าฉันใดจำแรงลงมา สุขอุลาเมื่อ
ง่ายๆแค่นี้เอง เฮ้ย ไปคนให้ดูอะไรเนี่ย เป็นคลิปอะไรเนี่ย ดำด้วยมืดด้วย คนให้ดูอะไร อันนี้นะคะ เป็นโลกของ TikTok เนาะ ทำง่ายๆแค่นี้เนาะ กลัวแล้วเปิดเทอมด้วยท่าไม้ตายฉีดกลิ่นไปเรียนเพื่อนมารุมถามใช้กลิ่นอะไร เพื่อนผู้ชายมานั่งดมทั้งวันเลย มันบอกหอมแบบอดใจไม่ไหว น้ำหอมหรือน้ำมัน ข้อห้าเล่นกับความอยากนะคะ ต่อไป อันนี้นะ เป็นขนตาแม่เหล็ก ขนตาก็เป็นดึงจุดเด่น แล้วก็อธิบายการใช้งาน อีกอันนึง อันนี้เป็นฟองน้ำมิสซิสวาวนะ อันสุดท้ายละ ล้านวิวนะคะ
ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยไม่ได้มา cover เป็นดินบล็อกอะไรแต่อย่างใดนะ แต่คือฟ้าอันไปเจอคลิปคลิปหนึ่งมาทุกคน
ภาพฝังลึก สามปีเลยนะเนี่ยออกหมดเลยอะอ่ะยอมรับเลยว่าใช้ดีจริงๆ
ทางฟ้าอันนั้นก็ไม่รอช้าที่จะสั่งซื้อนะครับ แล้วก็มาลองให้ทุกคนดูเนาะฟองน้ำมิสซิสวาวนะจ๊ะ นี่เป็นแบบนี้เลย อันดับแรกเนี่ยเดี๋ยวเอาไปชุบน้ำก่อนฟ้าอันก็ไปชุบน้ำมาแล้วเนาะเริ่มเลยจ้าหนึ่งสองสามเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคน เฮ้ย ออกจริงอะไรจริงอะ เฮ้ยทุกคน ดูดิ สะอาดมากทุกคนตอนนี้เป็นคราบเก่าที่แบบมันเป็นคราบที่แบบฝังมาอยู่ไม่รู้กี่ปีตั้งแต่ฝันเด็กๆแล้วอ่ะบ้านเนี้ยใครที่สนใจนะครับก็ลองไปหาซื้อกันดูเนาะฟองน้ำมีซิสวาวตัวนี้ คือดีมากอะควรมีไว้ในบ้านเลยนะ
สองแน่นอนนะคะทำให้ดูเลยขัดนู่นขัดนี่แล้วก็มีดึงจุดเด่นมาบอกนิดหน่อยนะคะสั่งจากที่ไหนจะซื้อมาขัดทั้งบ้านซื้อมาจากที่ไหนคะป้าหนูขายสามสิบเก้าขายอยู่จ้าสิบก้อนสามร้อยห้าสิบตัวแทนก็มานะคะมาอีกเยอะเลยอันนี้บอกสั่งได้ที่ไหนคะเยอะแยะเลยพอได้ไอเดียไหมคะ